คนไทยรู้จักทองคำกันมานานแสนนานทีเดียวนะคะ แล้วก็เราใช้ทองคำตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับขวัญเด็กนะคะ ให้ของขวัญในเทศกาลต่างๆ หรือแม้แต่เทศกาลแต่งงานนะคะ เราก็มีทองคำเป็นสินสอดทองมั่นด้วย เราก็เลยมีความผูกพันกับทองคำเยอะทีเดียวค่ะ วันนี้มี Money ก็เลยมีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะว่าเราสามารถที่จะใช้เงินแค่ 1,000 บาท แล้วก็ทยอยซื้อทองคำได้ด้วย เขาเรียกกันว่าเป็นการออมทองนะคะ ซึ่งถ้าวันไหนที่ราคาทองคำเพิ่มขึ้นเยอะ เราก็จะได้จำนวนทองคำน้อยหน่อย แต่วันไหนที่ราคาทองคำราคาถูกหน่อย เราก็ได้จำนวนทองคำมากหน่อยนะคะ วิธีนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Dollar Cost Average ค่ะ หรือ DCA การลงทุนแบบเฉลี่ยต้นทุนเท่าๆกันทุกเดือนนั่นเอง มายกตัวอย่างเป็นกรณีการซื้อของดีกว่านะคะ สมมติว่าราคาสินค้า 3 เดือนไม่เท่ากันนะคะ เดือนแรก 10 บาท เดือนที่ 2 15 บาท และเดือนที่ 3 ราคา 5 บาทค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีเงินอยู่สัก 3,000 บาทอยู่ในกระเป๋าตอนนี้นะคะ แต่เราไม่มีทางรู้เลยว่าสินค้าในอนาคตจะราคาเท่าไหร่ เราก็เลยแบ่งเป็น 4 กรณีค่ะ กรณีแรกก็คือคุณผู้ชมแบ่งเงิน 3,000 บาทนะคะ ออกเป็น 3 เดือนนะคะ แล้วก็ซื้อทุกเดือนเดือนละเท่ากัน ก็คือเดือนละ 1,000 บาท ในเดือนแรกราคาของ 10 บาท 1,000 บาท เราก็จะได้ของ 100 ชิ้นใช่ไหมคะ พอเดือนที่ 2 ราคาของ 15 บาท เราก็จะได้ของจำนวน 66 ชิ้นค่ะ ส่วนเดือนสุดท้ายของราคา 5 บาท เราก็จะได้ของทั้งหมด 200 ชิ้น เพราะว่าทุกเดือนเราลงทุนเดือนละ 1,000 บาทค่ะ พอสุดที่แล้วนะคะ ครบ 3 เดือนคุณผู้ชมก็จะมีของอยู่ในมือ 366 ชิ้น ถ้าสังเกตต้นทุนนะคะ 3,000 หาร 366 ต้นทุนอยู่แค่ชิ้นละ 8 บาท 19 สตางค์เท่านั้นเองค่ะ กรณีที่2นะคะก็คือซื้อตุ้มเดียวค่ะในเดือนแรกที่ชิ้นละ 10 บาทนะคะมีเงิน 3,000 บาท ซื้อทีเดียวก็ได้ 300 ชิ้นใช่ไหมคะส่วนกรณีที่ 3 ซื้อตุ้มเดียวในเดือนที่ 2 ค่ะ ชิ้นละ 15 บาทได้ 200 ชิ้น สุดท้ายซื้อตุ้มเดียวในเดือนที่ 4 ชิ้นละ 5 บาทได้ 600 ชิ้นนะคะหลายคนบอกว่าอยากจะซื้อในกรณีที่ 4 คือซื้อตุ้มเดียวในเดือนที่ 3 แต่อย่างที่บอกไม่มีใครรู้ว่าราคาจะเป็นอย่างไรในอนาคตค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดตามทฤษฎีคือเฉลี่ยซื้อทุกเดือนเหมือนกรณีแรกต้นทุนก็ยังถูกกว่าการซื้อตุ้มเดียวในเดือนแรกหรือเดือนที่2นะคะเพราะว่าแค่ชิ้นละ8 บาท 19 สตางค์เท่านั้น เหมือนการออมทองเลยค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมออมได้ขั้นต่ำเดือนละ 1,000 บาท มี 2 ที่นะคะคือออสซิลิสกับฮั่วเซ่งเฮงค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะก็ลองสอบถามกับ 2 เจ้านี้ก็ได้นะคะ ส่วนใครจะลงทุนแบบไหนก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละแห่งด้วยค่ะ